วันนี้เราจะทำน้ำจิ้มสะเดาหวานกันนะจ๊ะ เจียวหอมก่อนนะ เจียวหอมให้เหลืองก่อน อ๋อใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียก ต่อไปตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เอาไปเลย ใครชอบหวานก็ใส่หวานนะจ๊ะ ไปจะเป็นน้ำปลานะ ใส่น้ำปลาจ้า เนี่ย อันนี้สูตรง่ายๆ โอ้ ไม่เพิ่งใส่เยอะ สองทัพพีก่อน พอเคี่ยวไปนะคะ เคี่ยวให้มันหนืดๆ เคี่ยวให้จนน้ำตาลละลาย เติมน้ำเปล่าเข้าไปอีกด้วยนิดนึง ชึบ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะจ๊ะ ถ้าปุดๆแบบนี้เอาได้เลยนะคะ ปิดแก๊สได้เลยจ้า เดี๋ยวเย็นมันก็จะหนืดกว่านี้อีกนะ น้ำตาล เนี่ย ชึบ เราจะมาลวก เอ่อ สะเดากันนะคะทุกคน ชึบ ลวกสะเดา สะเดานะคะทุกคน เนี่ย น่าจะขมนะ เพราะว่ายอดแดง มันหายอดเขียวๆแบบนี้ไม่มี เขาบอกว่าถ้ายอดแดงมันจะขม เขาบอกว่าอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะขมหรือมันจะมัน <laughs> อันนะทุกคนเขาบอกให้นับหนึ่งถึงสิบห้าว่าสั่นเดี๋ยว เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยว
เราบอกว่าจะไม่กินข้าวส้มตำแต่อะไรน่าอร่อยนั่นอร่อย
ปิดแก๊สนะจ๊ะ แล้วแช่น้ำเย็น แช่น้ำเย็นนะจ๊ะ ชุบ นี่ เสร็จแล้วนะจ๊ะ เราจะมาโรยหอมกันเลย นี่ ใส่หอม ใส่พริกนะจ๊ะ เห็นไหม อืม